หมดเวลาแล้ว
แล้ วที่เธอ
เธอคง ต้องไป
ต้องไป ไปไหน
แต่สิ่งที่เหลือื
เหล อ
ในใจ
คงอยู่ร้องเพลงเดียวกันเปล่าวะคงไม่เจอแล้วรักแท้
ยังอยู่
เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง ไอ้ตรงนี้ออกได้เปล่าวะ
ไม่รู้หอไปไหนไม่รู้เนาะ
มันเหมือนคนอ่ะช่วยดิ
ร้องไม่เป็น
ไม่มองไม่ฟัง เฮ้ยสรุปเสียงพี่ปุ๊กกลับมาแล้วเหรอเนี้ย
มาแล้ว
จริงเป้า
เสียงเหมือนเดิมแล้วจ้ะ
ไอ้จ้ะ
เพราะว่าไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่จ้ะ
เฮ้ย แล้วมันจะมายังไงเนี่ยฮะเขาวันเวป่ะไอ้นก
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ
เออมาได้นะไอ้ห่ารถเก่งก็คันตีดเดียวไม่ไป อืม กูอยากจะบ้า อีกวายรถพ่วงยังไปได้เลยนะกูแอ๊บแบ๊วใช้คำหยาบขอโทษนะคะ เบื่อชิบเป่งเลยคนขับรถแบบเนี้ย แต่พี่ปูว่าเราผิดนะ กูว่ามันวันเวไหมเรากลับทางนู้นเลย เชื่อป่ะเนี่ย คนเขาตกใจเลยนะรถเรามาเนี่ย
ใช่
พอสรุปนี้ไปได้ไหมเนี่ย
ได้นี่ไงตรงไปได้
แต่มันไม่มีเส้นขีดตรงกลางเลยนะ
ที่ทางหลวงชนบทไม่มีหมายเลข
จ้ะ จริง
เขาจะมีเส้นขีดตรงกลางเหรอ
โทรหากรมทางให้หน่อยดิ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ทำไมไม่ขีดเส้นกลางถนนล่ะคะ
งบหมดค่ะ
คุณคุณจิราพร
งบหมดค่ะ
คุณจิราพรก็วิ่งไม่ถูกค่ะ
เอองบหมดนะคะ
เขาไม่รู้เลนไหน ไม่รู้เลนซ้ายหรือเลนขวา
ตอนนี้รู้แล้ว มันมีเส้นกลางแล้ว
มาแล้ว เมื่อกี้ยังมางบหมดแค่ตรงเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
มีงบแค่สะพาน
หมดเวลาแล้ว ที่เธอต้องไป <laughs> ไอยรา เธอจะรู้ไหมว่าเธอปล่อยเมียเธอมาอยู่คนบ้า
ไม่ใช่ เขาบอกแก๊งเดียวกัน <laughs> ไม่งั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก พี่ปุ๊เกิดวันอะไร
ก็บอกจันจอเจ็ดเออไม่ฟังเนอะไม่รู้จักจำเดี๋ยวตบ
เออ นกนกก็เกิดวันจันทร์
ลงไปเลย
ไม่ลงคือคนเกิดวันเดียวกันจะลงไม่ได้ไง <laughs> คนเกิดวันจันทร์เขาบอกว่ามีเสน่ห์
อันแน่นอน อยู่คนเดียวมาตั้งแต่เกิด ไม่รู้มีเสน่ห์ยังไง
เสน่ห์
หมดเสน่ห์แฝดเปล่า
เสน่ห์ปลายจวัก สามีไม่กลับมาเลย
สามีนก <laughs> เดี๋ยวตบโอ้อยู่ชลพันธ์นี่น่าเบื่อ
สามีนก นกสบายนกไม่ต้องทำกับข้าว สามีทำให้กิน
อีบุญแต่
เพราะนกทำไม่เป็น บุญหรือบาป
เฮ้ยนี่นี่ถึงถนนพระรามสองแล้วเหรอ
บุญ ถึงถึงแล้ว
มันเร็วว่าตอนไปช้าชิบเป่ง
ถึงหรือกรรมก็ไม่รู้
หมดเวลา เฮ้ย เมื่อกี้เสียงยังดีอยู่เลย
ยังไง โอ้ย
เดี๋ยวก่อน
พอยัง
ยังหมด <laughs> เฮ้ยเสียงอะเสียง
เสียงหาย
เสียง เสียง
เสียงหาย
เดี๋ยวก่อน test test หนึ่งเฮ้ยนกมันกลับรถใต้สะพานได้ปะวะที่แกไปฝั่งนู้นอะ
ได้ ได้
จำได้ใช่ปะ
ได้ ไปทางเนี้ย
เพราะไม่งั้นมึงกลับรถแม่กองเลยนะถามใครได้
นี่ไปทางนี้ก็ได้
จำได้นะ ตรงนู้นมันกลับรถไม่ได้นก
นู่นก็ได้ นี่ไปทางนี้
ไม่ไม่พี่คิดว่า
ทางเนี้ย ทางเนี้ย
จำได้ใช่ไหมลอดใต้สะพานใช่ปะ
ได้ใช่